失った帰れなかった二つがこだまる二つが滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなたは怪我するよ。揺れたゆく世界にただ僕は透き通って見えなくて
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับ Squid Game อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มันทำออกมานะครับ เป็นเวอร์ชั่น beta นั่นเอง เป็น fan-made ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันดูดีมากนะฮะภาพปกดูดีมากนะเป็นแบบโอ้โหตัวละครดูลื่นมากนะดูลื่นไหลมาก การตั้งค่ายไม่มีอะไรนะครับ โอเคเริ่มเล่นเลย เราสามารถเล่นออฟไลน์ได้ แล้วก็เล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เล่นจริงๆ แต่ผมจะเล่น single player แล้วกันนะฮะขี้เกียจรอผู้เล่น โอเค เราก็มาเจอ bot นะฮะ ตรงนี้เป็น bot เต็มไปหมดเลย มันบอกว่า waiting for player โปรดรอ player ใช่ปะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยการ optimize การวิ่งการหยุดเดิน <laughs> อะไรพวกนี้มันยังไม่ smooth นะ เพราะเป็น beta นะ แต่ว่าตัวเกมทำออกมาได้ดูดี โอเค เริ่มเลย โอ้โหเล่นง่ายนะเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยยังมีคนโดนอีกเหรอ โอ้โหไปช้าๆ ไปก่อนเลย แล้วมันวิ่งกันเป็นแถวอ่ะไอ้เหี้ยเอา เหี้ยดูท่าตายแม่งโคตรทุเรศอ่ะ อึ๊บ เอากู ไอ้เหี้ยอันนี้คือต้องรอใช่ปะ โอเค เอาเกมเอาไอ้เหี้ยตายหาหมดเอาเกมไอ้เหี้ยเกมโคตรเหี้ยคนแม่งเข้าเส้นชัยหมดมึงยังจะยิงอีกเนาะโอเคเราจะมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับนะเพราะเกมเป็นรุ่น beta นั่นแหละนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับ ข้อผิดพลาดของเกมนี่คือแบบโคตรอุบาท รอแล้วเนี่ย รอแล้วเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง วิ่ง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  คือเราขยับนิดเดียวคือตายแล้วระบบแม่งตรวจจับดีมากอ่ะ อุ้ยไม่มีคนโดน เอ้า อุ้ย เกือบ มันดันกันได้ด้วยนี่ โอเคหยุดโอ้โหโอ้โห โอเค วิ่งต่อ หยุดปึ๊บ เฮ้ยแล้วมันวิ่งกันเป็นแถวอ่ะ คอยดูนะ <laughs> คอยดูบั๊กที่โคตรจังไรเลยคอยดูนะ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิศาสตร์เอาดิ โอ้ เอาผ่านเฮ้ยเกมนี้แม่งดีว่ะมีหลายแมป มึงไปเลยไปสิ ไปสิวะ ไม่ไปเหรอ นี่เกมนี้มันเอา พลาดนิดเดียวคือตายเลยเหรอเกมมันมีอยู่2ด่านด้วยว่ะโอ้โหเกมทำออกมาได้ดูดีเลยนะเนี่ยทำมา2ด่านไม่รู้ว่ามีกี่ด่านครับแต่ว่าเกมมันดีอยู่นะยกเว้นบั๊กนี่แหละซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่น 0.3 ใช่ปะอัปเดตมาครั้งที่3แน่ๆนะครับก็เลยบั๊กเยอะนะครับซึ่งใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นนะอันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นของคอมนะยังมีแต่ของบนคอมนะแต่ของมือถือก็เดี๋ยวก็คงมาแหละนะครับหรือว่าอาจจะไม่มาก็ได้นะเพราะภาพมันสวยนะ เดี๋ยวมือถือระเบิด นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมรออัปเดตแล้วกันนะครับเกมมันดูน่าเล่นมากนะดูน่าเล่นมากๆต้องรออัปเดตแหละนะครับเพราะว่ามันมีด่านเยอะนะครับ